สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมากินมาม่าเผ็ดที่สุดนะครับ ในโลกเลยก็ว่าได้ เป็นมาม่ามาเลเซียนะครับทุกคน ดูดิ ไม่รู้ว่าผมจะทนเผ็ดได้นานสักเท่าไหร่กันนะครับผม ก็จะมาลองกินกันเลยนะครับ โอเค ดูข้างกล่องมันมีนี่เลยพริกล้านเม็ดเลยครับทุกคน สำหรับคนที่ยังไม่เคยกินนะครับ ไม่รู้ว่าจะเผ็ดแค่ไหนนะครับทุกคน ก็ลองมาดูกันนะ
เส้นสีดำนะครับทุกคน ลองกดกันเลย
อืม ดูพริกดิทุกคน พอเรากินเสร็จนะครับทุกคน เราจะดูว่าเราจะทนเผ็ดได้นานสักแค่ไหนกันนะครับผม เริ่มกันเลย เดี๋ยวเราจับเวลาตอนกินเสร็จนะครับ แค่เห็นก็เผ็ดแล้วนะครับทุกคน ดูดิ ว้าว อื้อหือ อืม เออ คำแรกก็มาเลย อื้อหือ อือหือทุกคน เออ ของจริงนะครับทุกคน เออ เออ อืม ไม่รู้ว่าจะไหวไหมครับก่อน โอ้โห เออ มันเผ็ดลงไปที่คอเนี่ยทุกคน อื้อหือ อ๋อ อืม อืม อ่า อ่า เออ เผ็ดไปแล้วหมดไปแล้วนะครับ เผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม สุดๆ เผ็ดชิบหายเลย แต่มันอร่อยนะทุกคน ยิ่งกินยิ่งเผ็ดนะ อืม เหงื่อแตกเลยตอนนี้
สองกล่อง ใกล้หมดแล้วเพื่อนๆ อ่า
อ้าวมือสั่นมาก เอา โอ้โหร้านเม็ดของจริง โอ้ ดูได้ที่เหงื่อนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะ ว่าเราจะทนเผ็ดได้นานสักแค่ไหนกันนะครับเพื่อนๆจับเวลาเลย ก็ไม่เผ็ดนะครับ ชิวๆนะครับ แต่เหงื่อมันไหลเองนะครับเพื่อนๆ โอ้ ก็ไม่เผ็ดจริงๆนะพอกินไปกินไปแล้วก็ ชิลๆสบายๆนะเพื่อนๆ ไม่เผ็ดเลย เอาละครับ ถึงเวลาจบคลิปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรติดตามดูให้ดีนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันครับ